ค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่าพลังจิตเปเวอร์นะคะ วันนี้เราไปดูดวงของราศีธนูนะคะ ระหว่างผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนะคะ ในเรื่องของการงานปีนี้โดดเด่นมากนะคะ ก็คือการทำงานที่มีหุ้นส่วนนะคะ ปีนี้ก็คือแบ่งผลกำไรลงตัวนะคะ ผลกำไรดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ธุรกิจมีโอกาสขยับขยายนะคะ ติดต่อการงานกับต่างประเทศนะคะ ส่งออกธุรกิจส่งออกนำเข้าดีมากนะคะ แล้วก็ธุรกิจมีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ได้รับผลก้อนใหญ่นะคะ ปีนี้นะคะ อาจมีเกณฑ์ได้รับเงินมรดกจากทรัพย์สมบัตินะคะ หรือว่าได้รับโบนัสก้อนพิเศษพิเศษนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเงินเดือนขึ้นด้วยนะคะ ตำแหน่งงานก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ปีนี้ก็คือความรักที่สุขสมหวังนะคะ พบรักนะคะ แล้วก็ได้เจอเนื้อคู่นะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาอาจจะพบรักที่แดนไกลนะคะ ช่วงนี้เป็นดวงที่มีเสน่ห์มากนะคะ มีคนมาชอบเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้หมอนีน่าพลังจิตเป๊ะเวอร์นะคะ ขอจบการทำนายของราศีธนูเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจดูดวงกับอาจารย์ ส่วนตัวนะคะ โทรมานะคะที่เบอร์ 0993917959 นะคะ ขอบคุณค่ะ